สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย รายการนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวซึ่งเป็นข่าว ในกระแสสังคม ซึ่งบางครั้งสื่อกระแสหลักนำมาเสนอไม่ครบถ้วน ผมก็จะนำมา วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมของผม อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนบ้างก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง สำหรับคนที่ชื่นชอบชื่นชม ก็ขอขอบคุณ ท่านที่เข้ามาดูในช่องกิจโพสต์ชาแนลช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงข่าวในวงการบันเทิง ซึ่งหลายคนก็รู้จักกันดีคุณอั๋น อั๋นภูวนาท เขาเป็นใครครับเขาเป็นนักร้องนักแสดงนักจัดรายการ เขาออกมา คุยถึงเรื่อง องุ่น เขารีวิวองุ่น องุ่นพวงหนึ่งพวงไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็บอกว่า ราคาเกือบสองแสนบาท ก็คือหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ทำวิดีโอพร้อมที่อธิบายถึงเหตุผล ขององุ่นพวงนี้ เขาบอกว่าเป็น องุ่นที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ฟานรูบี้โรแมน ใครอยากจะกินก็ต้องแย่งกันประมูล คือที่มันแพงเพราะมันต้องประมูลนะครับ ราคาสูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ตกแล้วลูกละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทลูกหนึ่ง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งปีหนึ่งมันจะมี สองพันสี่ร้อย พวงเท่านั้น หลังจากนั้น ก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาคอมเมนต์ นะส่วนมากก็คอมเมนต์ไปในทาง ไม่ดี เราก็อยากบอกให้ว่า อยากให้บอกว่าองุ่นเนี่ย มันอร่อยยังไง แล้วก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อลงข่าวพี่อั๋นหมดเลย ตัวสื่อก็ไม่ได้ลงว่าอะไรพี่อั๋นน่ะก็รู้อยู่แล้ว ว่าคอมเมนต์ต้องมีหลากหลาย แม้มันจะเป็นเรื่องสวยงามดีระดับโลกแค่ไหนมันก็จะต้องมีคนมาด่า มีคอมเมนต์ประหลาดประหลาดนะครับ เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันก็เป็นในสื่อโซเชียลแหละครับคือคนเรา เวลา ดูคลิปดูข่าวไหนมันก็เกิด ต้องการนำเสนอแสดงความคิดเห็นอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการนำเสนอนะครับจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร ถ้าจะเห็นด้วยก็บอกว่าขอบคุณคุณอั๋น ที่นำเรื่องแบบนี้ มาให้รู้ให้ฟัง เราจะได้รู้ว่ามันมีองุ่นราคา ลูกละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท เราก็จะมาดูที่จะทำยังไงให้ประเทศไทยเราเนี่ย ปลูกองุ่นแบบนี้ได้ อะไรทำนองนี้ ส่วนบางคนก็บอกว่าคุยอวดร่ำอวดรวย มีเงิน ไปซื้อองุ่น หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาททำไมไม่ไป เอาไปบริจาคเอาไปช่วยเหลือคนเอาไปทำบุญไม่ดีกว่าหรือ องุ่น พวงละ สามสิบสี่สิบ บาทก็กินได้แล้ว ก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันไปแบบนี้นะครับ คุณอ่านเขาก็ออกแบบอธิบาย แล้วบางอย่าง มันก็ตรงกับใจผม นะครับส่วนเขาอธิบายยังไงก็ไปดูไปดูในคลิปของเขาเขาก็มาเล่าเรื่ององุ่นให้ฟังเนี่ยนะครับแต่ที่ตรงกับใจผมหลายเรื่อง ผมก็อยากจะบอกว่าการที่คนเราเนี่ย จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรก็ตาม เราก็อย่าไปฟังในเฉพาะช่วง ช่วงที่เขาพูด หรือช่วงที่มีคนตัดต่อมาแล้วแล้วมาลง เราต้องพยายามไปหาคลิป เต็มๆของเขา เขาจะมีการอธิบายกว่าจะมาพูดถึงเรื่ององุ่น แล้วเขาก็จะมีสรุปจบ แต่พอเรามาดูคลิปสั้นๆบางครั้งเราเกิดความหมั่นไส้ เกิดความ เป็นตำรวจโลก เป็นคนที่ผดุงความยุติธรรมของชาติของแผ่นดิน เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลเห็นอะไรไม่ถูกต้องก็จะ วิพากษ์วิจารณ์ ถือว่าเราเป็นคนที่กล้ากล้าหาญชาญชัย ที่จะนำเสนอ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราได้ข้อมูลที่ถูกต้อง อันที่หนึ่ง มีคนวิพากษ์วิจารณ์เขาว่า เห็นมาบ่นว่าไม่มีเงินให้ค่าเทอมลูกแต่ไปมี มีเงินไปซื้อองุ่น หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท อันนั้นมันก็เป็นคนละประเด็นกันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะ เพราะหนึ่งมันเป็นคลิปของเขามันเป็นช่องของเขามันเป็นพื้นที่ของเขา เขาจะมาบ่นเรื่องไม่มีเงินค่าเทอมลูกก็มันก็เรื่องของเขา เขาจะมาคุยโม้โอ้อวดว่าเขากินองุ่น ลูกละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทมันก็เรื่องของเขา อันนี้ไม่ได้กระทบสังคม ไม่ได้กระทบอะไรเลย อ่ะ อันนี้ผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ว่า มันเรื่องของเขา ไม่ต้องไปโยงไปเปรียบเทียบกัน เหมือนกับว่า รัฐบาลเอาเงินไปซื้อ เรือดำน้ำทำไมไม่เอาเงินมาช่วยคนจน ประเทศจะแย่อยู่แล้ว อันนี้มันก็คนละส่วนกันเนี่ยงบประมาณเราก็ต้องดูภาพรวมของประเทศว่างบประมาณมันมีต้องซื้ออาวุธกี่เปอร์เซ็นต์ช่วยเศรษฐกิจกี่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ในสุคนละส่วนกัน ถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ย เราควรจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าซื้อเรือดำน้ำคันเท่านี้ ซื้อรถถัง ได้สิบยี่สิบคันไม่ดีกว่าหรืออ่ะมันมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ใช่ไหม อย่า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 เอามาโยงกันมันคนละเรื่อง ส่วน เรื่องเศรษฐกิจอ่ะที่เขามาทำเศรษฐกิจอย่างงู้นมี มีคนละครึ่งมีอะไรเงี้ยเอ้ยมาทำอย่างนี้ไม่ดีกว่า มันต้องอย่างนี้มันโยงกันอย่างนี้มันไม่ได้ นะครับ เรื่องค่าเทอมกับเรื่ององุ่น อันที่สองก็ต้องไปดูซิว่าไอ้หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทที่คุณอั๋นเนี่ย ไปซื้อองุ่นเนี่ยเอามาจากไหน คุณอั๋นไปคอร์รัปชันไหมเป็นข้าราชการไหม เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีไหม เป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีไหมหรือเป็นหัวหน้าส่วนต่างๆที่สามารถคอร์รัปชันได้ไหม ถ้าคุณอั๋นคอร์รัปชันมา ต้องด่า เอาเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทมาทำอย่างนี้ได้ยังไงหรือคุณอั๋นไปโกงไหม คุณอั๋นไปทำแชร์ลูกโซ่ไหม ถ้าไม่ได้ทำ ก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะซื้อ ไม่ต้องพวงละแสนเก้าหรอกลูกละแสนเก้ามันก็เรื่องของเขามันเป็นเงินของเขาแล้วเขาหามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ บางครั้งเขาอยากจะกิน พวงละหนึ่งแสน เก้าหมื่นบาท แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ชอบขับรถ หรู เฟอร์รารี่ ปอร์เช่เขาไม่อยากขับเขาขับรถญี่ปุ่นอ่ะ แต่เขาเอาเงินมากินองุ่น อ่ะ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็เรื่องที่สอง เรื่องที่สามแบบแบบที่เขาบอกว่าเอาเงินมาซื้อองุ่นหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปทำบุญดีกว่าไหม เราก็ต้องลองไปเช็คว่าคุณอ่านเขาเคยทำบุญไหม บางครั้งเขาอาจจะทำบุญมาตลอดเวลาก็ได้ แล้วเขาก็จะมากินองุ่นก็ได้ หรือเขาไม่เคยทำบุญ มันก็เรื่องของเขาอีกเช่นกันเราอย่าไปตัดสินอย่าไป อย่าไปนำเสนออะไรแบบนี้ นะ คือสรุปเราก็ต้องมองให้รอบด้านผมบอกว่าแต่สิ่งที่ดีทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็คือ หนึ่งผู้ที่เกี่ยวข้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร รัฐมนตรีช่วย เกษตร ปลัดกระทรวงเกษตรอธิบดีกรมต่างๆที่เกี่ยวกับเกษตร พวกกรมวิชาการพวกกรมวิจัยต่างๆควร จะนำเคสองุ่น พวงละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไปซื้อมา เอาเงินหลวงเนี่ย แล้วมายำดู มาศึกษาดู ว่ามันยังไง แล้วมา ไปดูที่เมืองนอกเลยไปญี่ปุ่นเลยว่าเขาปลูกยังไงอากาศมันได้ยังไงพันธุ์นี้มาจากไหน แล้วมันมีวิธีการอะไร เทคนิคยังไง แล้วก็ลองมาทำตามลองมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็มาปลูกที่เมืองไทยว่าควรจะไปปลูกจังหวัดไหนควรจะไปทำอะไร อันนี้จะเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ต่อชาติต่อไป ไม่ใช่วิจารณ์เอาแบบสะใจเอาแบบมันๆผมก็อยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้มารู้จักอั๋นภูวนาทกันหน่อยนึง ในคลิปแต่ของผมเนี่ยเพื่อพูดสูงไกลผมก็ต้องพูดถึงประวัติของเขาบ้าง เพื่อได้จะ ได้รู้กัน เขาเกิด สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับเขาชื่อภูวนาถ คุณพลิน เป็นบุตรของร้อยเอกชม แล้วก็ด็อกเตอร์มารีรัตน์ พ่อเป็นร้อยเอกแม่เป็นด็อกเตอร์ เป็นน้องชายของด็อกเตอร์ภูวนิดาสสพรรคเพื่อไทย จบประถมมัธยมเซนคเบียน มัธยมปลายเตรียมอุดม ปริญญาตรี เศรษฐศาสตร์จุฬาโอ้โห สุดยอดเลยโปรไฟล์การศึกษา ปริญญาเอก ปรัชญา ดุษฎีบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์ รามคำแหงโอ้โหจบปริญญาเอกรามคำแหงด้วย เข้าสู่บันเทิงเพราะว่าเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดโค้กมิวสิกอวอร์ด แล้วก็ชนะเลิศการประกวด Single Contest จุฬามหาลงกรณ์ เป็นหนึ่งในผู้ชนะการประกวด Star Search ที่จัดโดยแกรมมี่และเป็นตัวแทนของประเทศไทยร่วม Asia Live Festival ที่ญี่ปุ่น ร้องเพลงประกอบละครสามวัยกับไอ้จกฉันยังรอเธอ แล้วก็มีผลงานเยอะแยะมากมาย และเคย รับเลือกตั้ง สมาชิกสภากรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สังกัดพรรคไทยรักไทย แต่ไม่ได้รับเลือกคือได้สมัครแต่ไม่ได้ เมียของเขาก็คือคุณอลิสา พันธุศักดิ์ แต่งงานกันที่คริสตจักรวัฒนากรุงเทพ ภรรยาเขาเป็นคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ และมีพิธีแบบไทยด้วย มีบุตรสองคน ชื่อภูรินทร์ ชื่อเล่นว่าพร คือพรก็คือชื่อนักบุญ แล้วก็อีกคนภูมิคุณ ชื่อเล่นว่าพีท อกไม่เบาเลยนะ ประวัติของคุณอั๋นภูวนาท หลายคนตอนเข้าวงการใหม่ๆก็นึกว่า คุณอั๋นเป็นเกย์ แต่จริงๆแล้วเป็นเกย์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็แต่งงานแล้วก็มีลูกสองคน นั่นก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวเขาแต่เขา จะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา มาดูซิว่าเขาทำอะไรดีกว่า ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังก็คือก็อยากจะจะบอกว่าเวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์เวลาคอมเมนต์อะไรเราอย่าอย่าใช้ความสะใจอย่างเดียว นะอย่าใช้อคติในใจอย่างเดียว ต้องใช้เหตุและผลด้วย การจะพิมพ์อะไรลงไปแต่เรื่องลงไปแล้วถ้าเกิดมันแล้วแล้วไปก็ไม่เป็นไรเกิดว่าเจ้าตัวเขาเจ้าเรื่อง เขาแค่ไปแจ้งความ เราก็แย่แล้วแค่ตำรวจเรียกเราไปสอบโอ้โหเราเสียเวลาครึ่งวันแล้ว ต้องเดินทางอีกถ้าอยู่จังหวัดอื่นก็โอ้โหเสียเวลาไปสองวันเลยต้องไปค้างคืนด้วย แล้วยังแพ้ชนะยังไม่รู้แล้วต้องเสียเวลาไปศาลอีก โอ้มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากเพราะฉะนั้น ผมจะบอกให้ว่าพวกเราทุกคนนะ รวมทั้งตัวผมด้วย หัดจับถูกคน ดีกว่าไปจับผิดคน เพราะคงไม่มีใครที่ จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีดีมีเสีย กันทุกคนหรอกเราก็มองในแง่ดี แต่ถ้าสิ่งที่เขาทำแล้วมันกระทบกับสังคม มันให้กับสังคมเข้าใจผิดให้คนที่เสพข่าวเข้าใจผิด เราก็อาจจะติติงได้บ้าง อย่างบริสุทธิ์ใจ ติเพื่อก่อ ติแบบสร้างสรรค์ นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ไลฟ์ของผมถ้าอยู่ชมในช่องกิจโพสต์ชาแนลก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ สายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างช่วยกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาขนาด เล็กกว่าตัวคนหน่อย ที่วัดราชบุรณพิษณุโลกข้างเจดีย์พันปี หันสู่มองสู่แม่น้ำน่าน บริจาค หนึ่งพัน บาทก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ผมจะทำให้เสร็จภายในปีนี้ inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดอกเตอร์กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี